กลับมาสู้กันต่อครับกับรายการอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
รอบนี้มันกว่าเดิมครับแข่งขันแบบประมูล
ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด สี่ คำ คำละ สอง คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับผู้ชมครับทีมกอไก่และขอไข่เสมอกันอยู่ที่สามต่อสามคะแนน
รอบนี้บอกทั้งสองทีมก่อนนะครับมันเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่าคำละสองคะแนน
อ่า
ยิ่งได้เยอะยิ่งมีโอกาสเข้าสู่รอบล่าแสนเร็วนะครับ
เป้าหมายคือยี่สิบห้าคะแนนนะครับ
ค่ะ
ขอไข่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
กอไก่ครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำแรกรอบประมูลผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ของพวกคุณในข้อนี้คือ สมน้ำสมเนื้อ
เริ่มประมูลที่หกตัวอักษร ประมูลครับ ไปขึ้นที่ขอไข่นะครับ
โอ้โหเร็วทั้งคู่
สูงสุดที่หกตัวอักษรครับคุณจะสู้ที่กี่ตัวอักษรฮะ
หกเลยค่ะหกค่ะ
หกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเต็มเลยนะครับ
กดก่อนเดี๋ยวไม่ปรึกษากันนะครับ
ใช่ค่ะ
หกเลยนะฮะ
หกค่ะ
ขอไข่สู้ที่หกตัวอักษรครับ
โอกาสในการเล่นเกมครับเป็นของกอไก่บ้างนะครับคุณจะสู้คำนี้ที่กี่ตัวอักษรครับถ้าสู้ต้องต่ำกว่าหกตัวอักษรครับ
ห้าครับ
ห้า กอไก่ครับจะสู้คำนี้ที่ห้าตัวอักษรครับ
เอาละครับโอกาสสุดท้ายมาอยู่ที่ขอไข่นะครับกอไก่สู้มาที่ห้าตัวอักษรนะครับคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่าห้าตัวอักษรหรือว่าถ้าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้ครับ
สู้อยู่แล้วค่ะ สู้อยู่แล้วค่ะ
สู้นะครับ
สู้ค่ะ
สู้ที่
สี่ตัวอักษร
สี่ตัวอักษรค่ะ
สู้ที่สี่ตัวอักษรครับ
ทีมขอไข่ครับผมขอเติมก่อนนะครับถ้าคุณตอบถูกคุณได้สองคะแนนตอบผิดสองคะแนนที่คุณควรจะได้จะลอยเป็นของกอไก่ทันทีนะฮะ
จะเป็นเพียงแค่ความฝันของกอไก่หรือเปล่านะครับ
สมน้ำสม
สี่ตัวอักษรนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ผมขอสี่ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าสมน้ำสมเนื้อคำตอบคือ
ผีเน่ากระโลงผุค่ะ
คุณอาโอครับ คุณตอบว่าผีเน่ากับโลงผุ
ค่ะ ค่ะ
ผีเน่าคุณพูดลอยๆโลงผุทำไมต้องมองเพื่อนผมครับ
หนูไม่ได้มองค่ะ หนูไม่ได้มอง
ลงผุไม่มองฝั่งนู้นเหรอครับ
ลงยังดีครับลงยังดีครับ
อ๋อลงดีนะโทษครับลงลง
โลงดีโลงดี
ขอโทษครับ
ไม่ได้ขายลง
ขอโทษพี่ โทษครับ
เออพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เอาสักโลงไหมล่ะ
น้องอยากให้ตลกครับ เอาละฮะแต่มาดูคำตอบข้อนี้ก่อนนะครับตอบมาว่าผีเน่ากับโลงผุเป็นคำตอบที่
เอาละตอนนี้นะครับคะแนนของขอไข่นำอยู่ครับห้าต่อสามคะแนนข้อต่อไปครับจะอยู่ในรูปแบบของการประมูลนะครับ ข้อนี้สองคะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้ของพวกคุณคือ อาหารอร่อย
เริ่มประมูลที่หกตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ได้ก่อนครับประมูลสูงสุดหกตัวอักษรจะสู้คำนี้ที่กี่ตัวอักษรครับ
ครับ หกตัวอักษรครับ
หกตัวอักษร กอไก่จะสู้คำนี้ที่หกตัวอักษรครับ
เอาละครับโอกาสตอนนี้กลับมาอยู่ที่ขอไข่นะครับกอไก่สู้มาที่หกตัวอักษร
สี่สี่
สู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่าหกตัวอักษรครับ
สี่ตัวอักษรค่ะ
มั่นใจที่
ว้าว
สี่ตัวอักษรค่ะ
สี่ตัวอักษรค่ะ
มั่นใจที่สี่ตัวอักษรครับ
ฝั่งขอไข่ส่งมาอย่างแข็งแรงว่าสี่ตัวอักษรครับตอนนี้โอกาสสุดท้ายของทีมกอไก่ในการตัดสินใจนะครับจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องต่ำกว่าสี่ตัวอักษรหรือถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้ครับ
สี่เหลือสาม เอาไงครับ สู้ครับ
สู้ สู้ที่
สามตัวอักษรครับ
สามตัวอักษร เฮียครับ
วัดเลยครับ
วัดเลยนะครับ
ครับมาจะไปวัดแล้วครับ วัดวัดวัด
วัดใจวัดใจ
วัดใจวัดใจ
หมายถึงวัดใจ
เอานะวัดเลยนะครับ
วัดเลยครับ
สามตัวอักษรผมขอสามตัวอักษรครับ
ช่วยกัน
ดูดีๆนะครับคำใบ้คือคำว่าอาหารอร่อยคำตอบของข้อนี้คือ มีเวลานะครับ จะหมดเวลานะครับ
หมดเวลา หมดเวลาแบบนี้เท่ากับว่าสองคะแนนนี้เป็นของทีมขอไข่
ได้คะแนนไปแล้วก็อยากจะวัดความรู้นิดนึงนะครับว่าถ้ามีโอกาสตอบตอบได้ไหม
ได้ไหมฮะ
แม่ครัวหัวป่า
ไม่ได้ค่ะ
นี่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 ลั่นมาแล้ว
ว่า
แม่ครัวหัวป่า
แม่ครัวหัวป่า
มารู้ตอนมารู้ตอนที่หลังเนี่ย
เออ
แม่ครัวหัวป่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ
เออ
ผมว่าฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีผมขอขยับที่ไหมฮะ
อ๋อ ฮวงจุ้ย
ไม่มีปัญหาเลยครับเฮียทำอะไรทำได้หมดเลยครับผม
แม้ตั้งแต่ไปแซวเฮียเขาลงผูนี่อะไรก็ได้เลย
ครับผม ครับผมไม่ได้แซวครับ
ครับผม
จังหวะมันต้องไปแค่นั้นเองครับ งานทับเข้าครับ
ฝั่ง ฝั่งนี้มีการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วฝั่งนู้นสนใจปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยไหมครับ
ดีอยู่แล้ว
ไม่ค่ะ มั่นคงค่ะ
เออ
ไม่ใช่ฝั่งเราโลเลใช่ไหมเนี่ย
ไอไอไอการโลเลเนี่ยผมไม่รู้ว่าสายตาเฮียไปทางนั้นบ่อยหรือมีอะไรหรือเปล่า
ไม่สายตาเอียงครับสายตาเอียง
ไม่มีอะไรฮะ
ครับไม่มีอะไรครับ
ครับผม
มองจอมองจอ
ครับ อาซอดุไหมครับ
ไหนอาซออยู่ไหน
เอาล่ะตอนนี้เข้มข้นมากกว่าเดิมครับเพราะว่ากอไก่ครับคุณต้องทำคะแนนให้ได้บ้างนะฮะ
ครับ
ในรอบประมูลครับคำนี้คำที่สามแล้วนะครับข้อนี้สองคะแนน ผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือ ทำเอง
เริ่มประมูลที่แปดตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ได้ก่อนครับ ประมูลได้สูงสุดแปดตัวอักษรครับ
แปดตัวอักษรครับ
กอไก่จะสู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
แปดครับ
แปดเลย
แปดเลย
เต็มเต็มไปก่อนเลยนะครับกอไก่จะสู้คำนี้ที่แปดตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้โอกาสมาอยู่ที่ขอไข่ครับกอไก่สู้มาที่แปดตัวอักษรคุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่าแปดตัวอักษรครับ
ศูนย์ตัวอักษรค่ะ
ศูนย์เลย
ศูนย์ตัวอักษรเลยค่ะ
ตอบเลย
ตอบเลยค่ะ
มีแค่ออ่างจอจานนอนหนูกับคำใบ้ว่าทำเอง
แต่จะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะอ่าลองคิดว่าใช่
ตอบถูกสองคะแนนนี้เป็นของเรานะฮะตอบผิดสองคะแนนเป็นของกอไก่ทันที คำใบ้คือคำว่าทำเอง คำตอบคือ
อธิษฐาน จิต
ตอบแล้วนะครับ
ภาวนา
อธิษฐานจิตภาวนา
เมื่อกี้
โอ้ภาวนามันไม่พอสิมันเหลือ
เออนั่นน่ะสิ
เอา
ตอบมาแล้วนะครับมาดูคำตอบข้อนี้ก่อนนะครับถ้าตอบถูกสองคะแนนนี้เป็นของขอไข่ตอบผิดเป็นของกอไก่ทันทีนะครับ อธิษฐานจิตภาวนาเป็นคำตอบที่
เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แสดงว่าห่วงห่วงจุ้ยโอเคใช้ได้ครับ
ฮวงจุ้ยดี เปลี่ยนฮวงจุ้ยเสร็จปุ๊บอยู่ดีได้สองคะแนนเลย
เฮียครับ ทราบไหมครับคำนี้คือคำว่าอะไร
ผมธุรกิจส่วนตัวครับแต่ผมคำแรกนะครับขยันอะไรสักอย่าง
ถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ธุรกิจส่วนตัวด้านหลัง
ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราเป็นอยู่แล้ว
ครับ
สุริยะหีบศพเราเป็น
ใช่ครับ
เราเป็นอะไรฮะ
เราเป็นอะไรครับเราเป็นอะไรครับ
เป็น เจ้าของ
เจ้า
ธุรกิจส่วนตัว
เจ้าของธุรกิจส่วนตัวถูกต้องครับ
ตอนนี้นะฮะขอไข่มีอยู่เจ็ดคะแนนกอไก่มีอยู่ห้าคะแนนถ้าข้อนี้กอไก่ได้ไปคะแนนจะเสมอกันทันทีนะครับ
ครับผม
และรอบประมูลนี้คำนี้คือคำสุดท้าย ผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือคำว่า จริงใจ
เริ่มประมูลที่สี่ตัวอักษรครับ ประมูลครับ
ขอไก่กดก่อนครับประมูลสูงสุดได้สี่ตัวอักษรจะสู้ที่คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
สี่ครับสูงสุดไว้ก่อนครับ
สูงสุดไว้ก่อน
ครับ
กอไก่เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับจะสู้คำนี้ด้วยสี่ตัวอักษรครับ
เอาละครับโอกาสนี้มาอยู่ที่ขอไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สี่ตัวสองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
กอไก่สู้ที่สี่ตัวอักษร
จริงใจอ่ะ
คุณจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่าสี่ตัวอักษรครับ
โหสู้ต่ออีกแน่เลย
หรือถ้าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้ครับ
ตั้งสี่คำเลยนะ
คุณแม่ว่าไง
คุณแม่ตาแตกมากนึกไม่ออก เอาไงดีเนี่ย
อธิษฐานจิตอีกสิ
ไม่สู้หรอกเนาะ
เฮ้ย
อธิษฐานภาวนา
อย่าเพิ่งให้เขาคิดก่อน
ไม่สู้หรอก
ไม่สู้นะฮะ
ไม่สู้
ให้พี่เขาตอบ
ให้พี่เขาตอบดีกว่า
สรุปคือยอมให้กอไก่เล่นเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ลองเลย
เฮียหนึ่งขอบคุณก่อนเลยนะครับเอาแหละเราบอกว่าจะสู้ที่สี่
ครับ ขอบคุณครับนี่ยังไม่รู้นะครับ
ยังไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ขอบคุณก่อนนะครับสี่ตัวอักษรนะครับ
ครับ
ผมขอสี่ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าจริงใจ คำตอบข้อนี้คือ
ตรงไปตรงมาครับ
ขอบคุณครับ
เสมอ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะ
อีกแล้วเหรอ
มันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราค้าขายอยู่ไหมครับ
เอ่อเกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยว
คำตอบนี้คือ
คือผมว่าธุรกิจทุกอย่างมันมันมันต้องมีตรงนี้ครับมีความซื่อสัตย์มีความตรงไปตรงมากับลูกค้า
ตรงไปตรงมาจริงใจ
ใช่ครับ
พูดคำไหนคำนั้น
ใช่ครับ
เอาละครับตอบมาแล้วครับว่าตรงไปตรงมาเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นี่มันมวยถูกคู่จริงๆนะครับถึงว่าทีมขอจะทำคะแนนขึ้นนำไปก่อนแต่ทีมกอก็ไล่มาตีเสมอจนได้ทำให้จบรอบประมูลนี้คะแนนของทั้งสองทีมจึงมาเสมอกันที่เจ็ดต่อเจ็ดครับศึกของยอดนักขายในวันนี้ทีมใดจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบล่าแสนตอนนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาเชียร์กันต่อช่วงหน้าครับ